เหลือเป็นสองคนสุดท้ายกับ
What are you doing?
กับคู่รักตายแล้ว
โว้ เป็นสไนเปอร์ที่ตัวใหญ่ด้วย
คู่รักเข้ามาไหมครับพี่บอล
เอาเข้ามาครับ
เอามาเอามาเอามาเมื่อกี้ผมเป็นอยู่
เมื่อกี้เมื่อกี้ไรเดนโดนโหวตแต่ไม่ตายอ่ะไอ้เว้ยแล้ว LAMPTAN ไม่ตายผม
ไม่ไม่ตายแค่คนเดียวครับพี่ตายแค่คนเดียวครับคู่รัก
โอเค
จะได้มีเวชนะหลายๆทางคือคู่รักเหลือเป็นสองคนสุดท้ายกับ
What are you doing?
กับคู่รักตายแล้ว
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
ยิงยิงยิง ยิง โอ้ย
ชัดเจน
โอ้โหตาย
ได้ impostor เยอะมากก็ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ขอโบย LAMPTAN เป็นสไนเปอร์นะครับ
กัปตันอเมริกาถือปืนได้ด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
เก้าคนต้องโหวตป่ะถามหน่อย
no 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 no
รอบแรกเขารอบแรก
เอาคนโหวตนะหาสคริปต์นะ
no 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 no
ให้เขาพูดก่อนให้เขาพูดก่อน
อ่าโอเคให้แลม
อ่ะพูดมาก่อนพูดมาเอาว่ามาก่อนว่ามาก่อน
รอบแรก LAMPTAN ชักปืนมาตรงไอ้นี่ไอ้ตรงตัว L
อ่าฮะ
ขนาดทางเดิน med bay ครับผม
อ่าแล้วว่าไป
คือผมอยู่ตรงนั้นจริงนะแต่ผมไม่ได้ชักปืนนะ
งั้นผมจะเหลือให้งั้นผมจะเหลือไว้อีกคนหนึ่งเอาไงดีพี่จอน
อเล็กอเล็ก
ครับ
อเล็กว่าใครเป็นนะ
เออพี่จอนมันโลครับเขาควักปืนยิง
อ่าไอ้แมวไอ้แมว
ถ้าถ้าอเล็กพูดอย่างเงี้ยมือปืนเราได้ครบเลยนะให้เขา
งั้นพักก่อนงั้นพักก่อนพักแค่นี้ก่อนพักโฆษณา
ไม่ได้ก็ต้องออกคนหนึ่ง
เราจะบอก
ด้วย
มีมี LAMPTAN มีมินสาหรือสระอีแล้วก็จอห์นสโนว์สามคนเนี้ย
ผมจะบอกเลยนะผมเป็น crewmate นะบอท
รีบรีบสืบโรยนะสามคนเนี้ยเป็น
crewmate นะ อ่ะสิบวิไปพิน
ผมจะสืบผมยิงหมอแล้วจริง
ยิงเลยเลยได้เป็นทิกเตอร์
ไปแมวแมวแมว
เออหมอสาม
หมอสาม
แมวแมวยิงยิงเยอะ
ยิงด้วยนะดูดิ
ไม่
เอ้าทำไมไม่
ไม่หมดกันสามคน
โอ้โหจะสคริปต์นี่โหวตแล้ว
เว็บแรกพี่ควรเป็นเชสเตอร์ปะเนี่ย
โอ้ตายแล้ว
ต้องไม่ไหวแล้วต้องเอาออกแล้ว
โอเคครบแล้วสามคน
โอ้ สิบสองเซิร์ฟ เอาเว้ย
พี่
ชิโนบุเป็นชิโนบุเป็น
เอาเอาใครออกก่อนดีคนดี
ชิโนบุถือปืนไม่ยอมวางเลย
สาลี่พี่สาลี่ก่อน
ระหว่าง
จัดไป
ซาลี่ซาลี่ซาลี่เบ
ไปสาลี่บินนะ
ชิโนบุ
บาย
สาลี่
ให้โอกาสยิงหนึ่งที
เสียงผู้หญิงคนเดียวไม่สามารถที่จะชนะเสียงผู้ชายได้ซาลี่เบ
ให้โอกาสยิงพีชีพหนึ่งหนึ่งนัดเลือกมา
ได้
อ่า
อ่ะ
เรียบร้อย
ชีพไปแล้ว
เรียบร้อยโอเคจบ
ที่เหลือจะยิงเปล่า
อ่าที่เหลือบินนะคะไอแมวน้อยคอยรัก
ปวด
นะเอ้าแล้วผมอ่ะ
ยังอ่ะไม่ก็คือเออมันโหวตใหม่ได้ไง
คลิป คลิปเลยคลิปเลยเขาตายไปแล้ว
สาลี่ตายไง
อ๋อเมื่อกี้มันกดออกไป
บอทน่าจะเอาโพลิทีฟอ่ะ
นะถ้าหมดก็แล้วนะ
เขียววะเนี่ยเขียว เขียววะเนี่ยเขียวเขียว พี่หมายไม่เอาเรื่องว่ะ Operation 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 วิ Operation วิ
เอาทำไมไม่โหวตกันนะทำไมไม่โหวตกันนะ
พวกแกจะตาม
ควักปืนยิงอย่างนี้เลย
แล้วพวกแกจะตามเข้าไปทำไมเรา
โหวต
ต้องโหวตแล้วคลิปทำไมอ่ะ
ต้องโหวตแล้วเนี่ยไม่ แล้วจริงโหวตเนี่ย โหวตนี้เก็บไว้ไม่ได้
ไม่ห้ามเจ็บ
ต้องโหวตอย่างเดียวไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บ
ไม่พูดว่าให้โหวต
จบแล้วนะฮะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะฮะ และอย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ หรือว่าสตรีมสดได้ในทุกๆวันเลยนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากๆฮะ บ๊ายบาย